สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Prach Gamer นะครับ นี่เราอยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟถนนประชาชื่นนะครับ เดี๋ยวเรามารอรถไฟผ่านไป รถไฟผ่านกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางคืนนะครับ มีทั้งหมด 4 ไม้กั้นนะครับ ใกล้จะมาละ ฝั่งนี้ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับ ตอนนี้ฝั่งนั้นนะ ฝั่งนะครับ รับรถกัน มาแล้วครับ โอ้โห เร็วจัดนะครับทุกคน เรียบร้อย คลิปนี้นะครับผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย